เจ้าสาว ญาญ่า สวยมาก ปาร์ตี้สละโสด นับถอยหลังสู่วันวิวาห์
Found a girl that you couldn't impress. It's confusing, you confused, you know.
งดงามราวกับเจ้าหญิงเลยทีเดียวค่ะสำหรับลุคเจ้าสาวของญาญ่าอุรัสยา ที่ล่าสุดถูกปล่อยออกมาให้ได้เห็น หลังจากเจ้าตัวและแก๊งเพื่อนๆจัดปาร์ตี้สละโสดเตรียมเป็นเจ้าสาวป้ายแดงรอเข้าประตูวิวาห์กับหวานใจหนุ่มอย่างณเดชน์คูกิมิยะบรรยากาศสนุกสนานมากเจ้าสาวคนสวยแฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ โดยสาวญาญ่ามาด้วยชุดเกาะอกกระโปรงสั้นปักลายลูกไม้ สวยหวานแอบแซบพร้อมสวมเวลออร่าความเป็นเจ้าสาวออกแบบสุดๆจนแทบจะอยากเห็นชุดในวันจริงไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
Now my life is sweet like cinnamon, like a fucking dream I'm living in.
โดยปาร์ตี้ครั้งนี้มีทั้งสาวคิมเบอรี่ มากกี้ราศี โบเบญจวรรณ รวมไปถึงเพื่อนๆนอกวงการมาร่วมด้วย สถานที่จัดงานก็เรียบง่าย ทั้งซุ้ม โต๊ะ ค็อกเทลต่างๆ จัดขึ้นกลางแจ้ง ท่ามกลางธรรมชาติ เป็นงานเล็กๆ แต่อบอุ่นมากทีเดียวค่ะ ใกล้เข้ามาทุกที่สำหรับงานแต่งงานของสาวญาญ่าและหนุ่มณเดชน์ที่ก็ยืนยันว่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยังได้บินลัดฟ้าไปไกลถึงนอร์เวย์ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยกัน โดยทั้งคู่ก็ได้เอามาสปอยให้เห็นเพียงเล็กน้อยอีกด้วย แถมสาวญาญ่ายังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่าในวันที่ไปลองชุดแต่งงานก็เล่นเอาน้ำตาแตกทุกชุดที่ได้ลองเลยทีเดียว
ก็ร้องไห้ทุกชุดที่ร้อง ตื้นตันใจในที่สุดฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
จนตอนนี้ก็เลือกชุดแต่งงานของตัวเองได้แล้วคร่าวๆทั้งหมดตอนนี้ก็คือเจ็ดชุดแล้วเจ็ดชุดนี้สาวคิมเบอรี่เองก็ยืนยันว่าเหมาะกับสาวญาญ่าอย่างมากในขณะที่สาวญาญ่าก็เชื่อว่าในวันแต่งงานทุกคนที่ได้เห็นชุดเจ้าสาวของเธอจะต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน โดยหากจำกันได้ทางญาญ่าและหนุ่มณเดชน์ก็เคยออกมาเผยแพร่ว่าจะจัดงานแต่งทั้งหมดสามสถานที่ได้แก่พิธีที่จังหวัดขอนแก่นเน้นเป็นวัฒนธรรมอีสานพิธีแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์บ้านเกิดของสาวญาญ่าและงานฉลองมงคลสมรสที่กรุงเทพนั่นเองโดยงานที่นอร์เวย์ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างเตรียมความสำหรับงานวิวาห์แล้วเล่นเอาสาวญาญ่าเองก็ตื่นเต้นอยากจะแต่งเร็วๆแล้วก็อยากจะเป็นภรรยาของหนุ่มณเดชน์แล้วเช่นเดียวกัน
เริ่มตื่นเต้นค่ะ แต่ก็อยากแต่งแล้วอ่ะอยากอยากมันเตรียมมานานแล้วอะค่ะ อยากให้มันถึงแล้วเลย
แต่ขณะที่หนุ่มณเดชน์ที่รู้ว่าสาวญาญ่าบอกว่าอยากจะเป็นภรรยาแล้วนั้นก็ถึงกับลั่นเลยว่าเธอเสร็จฉันแน่
<laughs> เธอเสร็จฉันแน่
ก็คือจะได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองพร้อมกับให้คำมั่นสัญญาก่อนเลยว่าเขาเองก็จะเป็นสามีที่ดีให้กับสาวญาญ่าเช่นเดียวกันค่ะ